ก็วันนี้เสร็จไปอีกขั้นตอนนะครับ ดุม โช้คนะครับ โช้คแล้วก็นี่เครื่องครับ เครื่องเสร็จอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม แวววับเลย แล้วครับท่านผู้ชม ต้นควันของเนี่ยเข้าครัว โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม มาเลย ปลาเบนนะครับ ปลาเบนกับใบรา นี่ครับท่านผู้ชม เข้มข้นเลยแกงเตะครับท่านผู้ชม แรงๆ ออกเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห มันๆ เลยนะครับ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวมากินเลย นี่ครับ กินกลางกินแรงครับ โอ้โห ใบรา นี่ครับ ได้แรงนะท่านผู้ชม โอ้โห ได้แรงครับท่านผู้ชม หรอย จุ่ม นี่ จุ่มรสกลางๆ ครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ผลที่เสร็จ ก็มากินข้าว ข้าวปลาเบนใบรา ได้แรง